โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนใน channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันดีแล้วนะครับว่า ID ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็น ID Server 633 แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนกลับมาเป็นชื่อของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนคลิปอัปเดตเรื่องโจรนะครับก็คือผมต้องแจ้งข่าวดีให้เพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับว่าผมสามารถดึง ID คืนกลับมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถนำ ID อีเมลต่างๆคืนกลับมาได้คือ ID อีเมลเนี้ยกลายเป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาถือครองไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือถือว่าปลอดภัยแล้วโจรก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาอัปเดต ID หลังจากที่โดนแฮ็กไปสักหน่อยละกันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังที่โดนแฮ็กไปมีอะไรเสียหายหรือว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเนาะก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับที่เพิ่งโดนแฮ็กไปแล้วก็คุณสมาร์ทด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่ช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวให้ผมนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับโอเคทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสอน Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับผมก็ต้องทำการเท้าความย้อนไปก่อนละกันนะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปล่าสุดไปตอนนี้ผมกำลังทำการตัดคลิปอยู่นะครับไอตัวคลิปอัปเดตล่าสุดก็ต้องตรวจสอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องการเปิดเผยข้อมูลของแต่ละบุคคลนะคือถ้าเกิดว่า ผมเอาลงแบบสุ่ม4สุ่ม5คือกลัวจะโดนทางส่วนของลิขสิทธิ์แล้วก็จะโดนฟ้องเอาเองนะครับก็เลยขอเวลาคนดูนานนิดนึงในการตัดคลิปละกันนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านจริงๆผมก็จะอาจจะโพสต์ลงผ่าน FanPage หรือไม่ก็เป็นทางส่วนของ live stream ก็ได้นะครับตอนนี้ทุกคนก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับใครที่อยากรู้เรื่องราวว่ามันเป็นยังไงมานะส่วนวันนี้เราก็อย่างที่บอกไปได้ ID คืนกลับมาแล้วนะครับก็ถือครองอย่างปลอดภัย 100% แล้วนะครับวันนี้ก็เลย จะพามาอัปเดตกันหน่อยละกันนะครับก็หลังจากที่โดนขโมย ID ไปผมก็ได้ทำการกลับเข้ามานั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็มีค่าพลังอยู่ประมาณ 1,041,729 หน่วยนะครับตรงนี้ก็คุณสมาร์ทดันพลังขึ้นมาได้แบบสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 16 ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 633 แล้วนะครับพลังห่างกันนิดหน่อยแล้วนะครับตรงนี้ก็คือมี คุณจานอตอยู่อันดับที่ 15 นะครับ ก็ยังไม่เปิดทีมเต็มนะครับเมื่อเกิดเปิดทีมเต็มก็น่าจะพลังสูงกว่าเรานะแล้วก็มีคุณจอนเฉาศูนย์และหลายคนเลยนะที่ยังคงอยู่ในอันดับไล่ๆกันนะครับเนาะแล้วก็การผ่านด่านตรงนี้เราผ่านไปแล้ว 648 ด่านนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเยอะอันดับตัวละครอันดับที่ 16 นะครับเป็น Metal Bat นะครับก็คือกระบองเหล็กนั่นเองนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2 ดาวม่วงแล้วนะครับแล้วก็กิลตอนนี้อยู่กิลอันดับที่ 3 นะครับรักเงินแฟนตอนนี้ใครที่ยังไม่มีกิลหรือว่าอยากมาอยู่ด้วยกันก็สามารถย้ายมาอยู่ด้วยกันได้วันนี้ผมจะทำการเคลียร์คนทุกวันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอความกรุณาช่วยกันขอเศษตัวละครสีม่วงหรือว่า SR เท่านั้นนะครับช่วงนี้นะก็คือเราจะได้รีบดันเลเวลกิลเราไปเร็วๆแล้วก็รับเพื่อนๆและหลายคนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับเนาะคือช่วยกันหน่อยละกันใครที่เข้ามาแล้วไม่ช่วยผมขออนุญาตทำการบินก่อนละกันนะครับเพราะเราต้องการคนที่เข้ามาช่วยเหลือกัน แล้วก็ทำการ พัฒนาเลเวลกิลเพื่อรับคนเข้ามาเพิ่มประมาณนั้นนะครับน่าจะ get อยู่นะ <laughs> น่าจะ get อยู่แหละ ไปกันที่ตัวละครกันดีกว่านะทุกคนตรงนี้ตัวละครตอนนี้ก็เป็นทางส่วนของ Metal Bat นะครับหรือว่ากระบอกนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวละคร key หลักเลยพลัง 334,197 หน่วยนะครับเลเวล65 นะก็อัพขึ้นมาเป็น 3 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วงนะครับตรงนี้ส่วน limit skill ก็ 60 นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงแป๊บนึงนะรู้สึกเหมือนเสียงจะดังไปนิดหน่อยหรือเปล่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกลัวเสียงมันจะดังเกินคนดูจะรำคาญนะครับสักครู่สักครู่เสียงเอฟเฟกต์เอาเหลือสัก 20ละกันนะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว นะครับก็ Metal Bat ก็อย่างที่บอกไปนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรมากก็ยังอาวุธเท่าเดิมอาวุธ2ดาวตราเฉพาะ3ดาวนะครับแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นของทองนะครับที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้เป็น3ชิ้นแล้วนะมี HP HP เปอร์เซ็นต์1ชิ้นแล้วที่เหลือก็คือเป็น SP ล้วนๆเลยนะถือว่าค่อนข้างดีนะขาดแค่ช่องบนช่องเดียวแล้วที่ยังไม่มีตรงนี้ส่วนทางส่วนของการ์ด buff ก็มีครบ3ช่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีแต่ว่าตรงนี้คือจะไม่สวยนิดนึงนะคือมันเป็นป้องกันแต่ว่าก็ได้ damage โบนัสมาเป็น 10% นะครับ2แถวตรงนี้แล้วก็มีการ์ด buff ฝั่งฮีโร่เป็นเลือดสีฟ้า1แผ่นแล้วก็ใส่อาวุธสีม่วงเพิ่มเลือดอีก1แผ่นนะอัตราคีแล้วก็ต้านทานอย่างละ แถวได้กันเองนะครับตรงนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างดีที่ตัวละครตัวต่อมานะครับส่วนเจ้าตัวละครซอมบี้แมน UR นะครับตอนนี้ก็พลัง 284,700 นะครับตรงนี้ขออภัยฮะ 284,007 หน่วยไม่ใช่700นะ7หน่วยขออภัยเลเวล58นะครับตรงนี้ก็ limit skill เลเวล9นะครับปลดล็อกไปก็เกือบจะขึ้น4ดาวแล้วนะขาดอีกเพียงแค่10เศษนะก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน 3-4 วันก็สามารถทำเจ้าซอมบี้แมนขึ้น4ดาวเหลืองได้แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ปลุกตื่นก็รอขึ้น4ดาวเพื่อทะลวงขึ้น3ดาวเหลืองนั่นเองไอ้3ดาวม่วงเองนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทักษะก็ยังไม่ได้ปลดนะเพราะว่าการอัพดาวช่วงนี้คือค่อนข้างจำเป็นมากๆนะคือยังเอามาปลดให้ไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรก็รอไปก่อนนะครับแล้วก็โซนิกทัตสึมากิประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับมีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ก็ อ่ะพูดถึงแผนกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับตอนนี้คือแผนก็ยังคงจะทำกาโร่ SSR พัทหรือว่า SSR บวกเหมือนเดิมนะครับก็รอมันรีทางส่วนของรีการันตีเดือนมาแล้วก็จะไปหาลูกแก้วกาโร่กันต่อนะหลังจากที่ผ่านมาเราสุ่มทางส่วนของกระบองเหล็ก SSR ไปใช่ไหมตรงนี้เราก็ต้องรอก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาลูกแก้วของกระบองเหล็กไหนให้ลูกแก้วของกาโร่นั่นเองนะครับก็ตรงนี้แต่ก็ยังคงลังเลอยู่ว่าผมจะเอากาโร่มาทำคอนเทนต์หรือว่าจะทำราชาทะเลลึกมาเพื่อเอาความเก่งดีก็ใครอยากดูซีรีส์ไหนก็บอกมาได้ละกันนะซีรีส์ที่เน้นความชอบกับซีรีส์ที่เน้นความเก่งนะครับก็ นั่นแหละให้เขาดูคอมเมนต์มาละกันนะถ้าคอมเมนต์ไหนดีกว่าเยอะกว่าก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ก่อนละกันนะครับประมาณนี้แล้วยังคงเหลืออะไรอีกไหม อาจจะไม่ค่อยมีอะไรลอง test damage ดีกว่า ขึ้นอันดับมาแล้วขออนุญาตไปลอง test damage สักหน่อยเอาสักคนที่คนนี้ละกันเมื่อกี้เห็นอยู่ในจอพอดีอุ้ยมียุงด้วยนะ ตรงนี้คือไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะยุง speed เท่าไหร่1991 199หรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คซิ199ทีมเราน่าจะเร็วกว่าปะ ทีมเราน่าจะเร็วกว่านะตรงนี้เราขออนุญาตเอาคอใส่ก่อนละกันนะยังไม่มีคอใช้เลยจะไปสู้เขา เอาใส่แบบนี้ละกันน่าจะโอเคแล้วนะครับคิดว่านะ ประมาณนี้อ่ะ มาลอง test กับเขาสักหน่อยกันดีกว่านะครับเมื่อกี้อะไรป๋อป๋อเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวขอยัดเลื่อนหาที่นี่ป๋อขายนาลองดู ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคือยุงเขากรอบทองแล้วนะครับตรงนี้ก็เอายุงยืนแถวบนจ้วงซอมบี้แมนเราโอเคถือว่าได้อยู่ เราเปิดไปก่อนด้วยที่สปันแคนเลยนะเปิดเข้ามา 490,000 damage นะครับตรงนี้แล้วทีมเขาไล่เตะขึ้นมาฮะ แล้วมาแล้วครับก็นำพิโรดอกนี้ซัดไป 2,500,000 damage นะครับติดไปยทอไป1ขั้นแล้วสำหรับเจ้าบูบอมเราก็ยกขึ้นมาฟูไคเคียเต้นะครับดอกนี้ 80,000 damage นะตัวนี้คืออาจจะเบานิดนึงเพราะว่าของสีทองต่างๆที่ผมได้มาก็เอาไปยัดใส่ซอมบี้แมนแล้วก็กระบองเหล็ก2ตัวนะส่วนตัวอื่นก็คือไม่ได้ยัดของให้นะคือมันไม่ได้ใช้อ่ะคือมันใช้แค่2ตัวแบะนะครับก็จะเป็นแบบเบาๆนิดนึงนะดูเจนอตยิงไปฮะ บั้มเข้าไป 40,000 damage โอ้โห damage นี่คือยิงไม่เข้าเลยนะครับ damage เบาๆนะ ตีไป ทีมตรงข้ามเขามีทางส่วนของเกลวินด้วยนะตรงนี้ทีมเราน่าจะโดน stun หรือเปล่าเพราะว่าเกลวินไม่ต้องใช้ลูกไฟนะครับก็ต้องรอดูเจ้านี้เตะเข้ามาครับ stun ทางส่วนของกระบองเหล็กเรียบร้อยครับแย่แล้วแบบนี้ stun กระบองเหล็กแล้วก็ทักซึมากิแล้วซอมบี้แมนสปันเคสเข้าไป 500,000 damage ยังไง โดนไล่เตะมาแล้วติดหลบหลีกไปนะครับตัวนี้กระบองเหล็กทีมเราไม่ได้ออก skill นะครับแล้วก็ทักซึมากิไม่ได้ออกเช่นกันนะครับบอกเลยว่า2 damage หลักนี่คือยังไม่ได้ขยับเลย แล้วยังไงจังหวะนี้ทีมเขาตีมา แล้วเราก็ย่ำกระหม่อมสวนขึ้นไปฮะเหยียบเข้าไปหนึ่งที 64,000 damage นะครับตรงนี้แล้วก็เหยียบเข้าไปหนึ่งทีรับสนามพลังเนาะติดแค่ตัวเดียวแล้วก็หมัดไซโคนหรือหมัดวายุ เตะเข้าไปหนึ่งทีไม่เข้าเลยนะตรงนี้ก็มีลูกไฟเหลือ2ลูกเกียววินน่าจะได้ออก skill เหมือนเดิมนะครับก็เตะเข้ามาโอ้โห stun กระบองเหล็กไปอีกแล้ว <laughs> stun กระบองเหล็กไปอีกแล้วนะครับตรงนี้ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้โดนเท่าไหร่ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับที่ไม่โดนนะ มาดูกันดีกว่าฟูบุไคเคียเต้เรานี้จะเข้าเท่าไหร่นะยกขึ้นไป ราบเข้าไป 80,000 damage ไม่เข้าเลย รอบนี้นี่คือดูรู้สึกเหมือนจะตึงๆมือนิดนึงนะเพราะเกียววินนี่คือเล่นงานเราหนักเลยยกขึ้นมา500,000 damage นะ คือแบบเกียววินนี่คือทำให้เราไม่ได้ขยับหลายรอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่ากระบอกเหล็กผมได้ทุบนี่คือน่าจะพอได้เสียวอยู่นะแบบปึ้งปึ้งหือเรียบร้อยทีมผมนอนไปหนึ่งตัวละครฮะ แล้วหมัดวายุไซโคนตัดเข้าไปหนึ่งทีดอกนี้ยังไงไม่เข้าเท่าไหร่นะ แล้วก็ปูบอมตีมา ตีมาหนึ่งทียังไงตอนนี้เกียววินเตะเข้ามา2 target นะครับตรงนี้ไม่ stun นะเราผ่านไปเกิน2 turn แล้วเกียววินจะไม่ stun นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทุบเข้าไป 520,000 damage นะครับ แล้วกระบองเหล็กเรามาแล้วตอนนี้หลังที่ไม่ได้ทุบมา2รอบแล้วก็หวดเข้าไป2,600,000 damage ส่งปูบอมลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงแล้วขนาดมียุง UR ในการช่วยยื้อ damage ได้ยื้อชีวิตไว้ก็ยังไม่สามารถรับ damage ได้ไหวนะเรายกขึ้นมา 180,000 damage นะครับตรงนี้ตีมา ไม่มีลูกไฟใช้นะตีมาหนึ่งที ยังไงทีมเราโอ้ทีมเราเหลือเพียงแค่2ตัวละครตัวนี้เกลวินก็ มาแล้วฮะลูกเตะวายุธนาตันไม่เข้านะครับตรงนี้ แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นไปสะบั้นแขนนะครับ1ที 370,000 damage นะครับแล้วเกลวินและโจมตีมา แล้วมาแล้วฮะกระหน่ำพิโรธทุบเข้าไป2,800,000 damage ส่งทีมเขาลงไปนอนเทคแซง2ตัวละครแล้วทีมเขายกขึ้นมาผู้ใครเคียเต้ 40,000 damage นะครับไม่เข้าเลยนะแต่ว่าซอมบี้แมนทีมเราเหมือนจะติดไม่ย่อท้อหรือเปล่าตรงนี้โดนไล่เตะแบบยับๆเลยนะเพราะ damage สูงสุดในทีมนะ แล้วเกลวินเตะกันมาครับลูกเตะพายุสลาตันไม่เข้าเลย แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบั้นแขนนะหวดไป1 target 160,000 damage นะแล้วเกวินและโจมตีขึ้นมาฮะ เราก็มาแล้วก็นำพิโรดทุบเข้ามา3,900,000 damage เรียบร้อยฮะ ส่งทางส่วนของเกลวินกลับบ้านแล้วทีมเขายกขึ้นมาฟูบุไคเคียเต้นะไม่เข้าเลยจังหวะนี้เจนอสลุกขึ้นมาตีธรรมดานะครับเนื่องจากว่ามีลูกไฟนะ เราเข้าสู่ turn ที่7จังหวะนี้ซอมบี้แมนทีมผมไปสะบั้นแขนใส่เจนอสดอกนี้ทุบเข้าไป 460,000 damage เรียบร้อยครับไม่มียุงซับ damage ให้แล้วแล้วทุบเข้าไปใส่เมื่อกี้โอ้โห3,400,000 damage แล้วยุงทีมเขาได้จ้วงขึ้นมาครับ1,200,000 damage นะครับยังคงไม่ตายติดไม่ดับไม่ดิ้นไปจังหวะนี้ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนขึ้นไปฟาดเข้าไป 280,000 damage เรียบร้อยครับผมส่งทางส่วนของคุณปอขายนากลับบ้านนะครับตรงนี้ โก damage ทำไป 18,396,000 หน่วยเลยนะครับตรงนี้ก็กระบองเหล็กล่อไปคนเดียว 14,130,000 เลยนะแล้วก็มีซอมบี้แมนอีกประมาณ3,400,000นะครับตรงนี้ก็ damage นี่คือรุนแรงมากๆเลยสำหรับเจ้าเมทัลแบ็คของเรานะครับตรงนี้เนาะ โอ้ยเราตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงของอันดับนะครับผมตกมาเป็นอันดับที่7แล้วไหนดูซิใครเป็นคนแซงเราโอ้คนนี้เป็นคนแซงเราไปนะครับก็มีซอมบี้แมน UR เหมือนกันนะ part หนึ่งไม่มีอาวุธนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าทำไมพลังขึ้นเร็วจังเลยนะครับตรงนี้ก็ยังคงดุดันเหมือนเดิมสำหรับ ID ของเรานะที่ทำการโดนแฮ็กไปนะครับก็ น่าจะกลับมาลงคลิปกันแบบปกติแล้วนะครับ ส่วนทางส่วนของคลิปอัปเดตเรื่องความคืบหน้า ว่าเป็นมายังไงและจบลงยังไงก็ขอเวลาสักหน่อยละกันนะถ้าเกิดว่ามันผ่านการตรวจลิขสิทธิ์ผมก็จะลงให้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านหรือมันมีปัญหาก็ต้องบอกคนดูก่อนเลยว่าผมอาจจะไม่ได้ลงให้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่นะผมก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับร้านขั้นเทพนะเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100%ไร้ซึ่ง refund ต้องที่เขาเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ